กระปิกไล่เงาป่ะ
ญากือเนี่ยโอ้ยมาดอ
โอ้เด้อโอ้เด้อกระปิ
อ๋อ
จากจ้าได้กี่เด้อ
สองหนึ่งเจ็ดแม่เมยสองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดแม่เมย
ไทยเหรอ ตัวสองหนึ่ง
สองหนึ่งเจ็ด
โอ้สี่ขวดว่ะ แล้วได้ไปแล้วกูแล้วพี่ เดี๋ยวได้คน
กูแล้วป่ะ
ละ ต้องดำเลยเนาะ
บ้านทางคลอด
อืม
เออ ไม่ได้เตะเรา
เขาว่างล้อไม่ยินเลย
อืม
ลารัดเบลิมา ลาเบลิ
ค่อยๆดึงไปนะ
เนี่ย ชอบมึงแต่ละทาง ก็มาวะ ไม่เป็นกูว่าดู
เนี่ยแต่ตื่นเลยเออไม่เกิด
อ๋อนี่นี่ในป่าแล้วนะเนี่ย
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ตัวน้อยปลาขาวน้อย
อ๋อ สามน้อย
โอ้สามตัวแล้ว
โอ้หลายตัวอยู่นั่นน่ะ
บ้านแล้วท่านนี่ต่อ
สี่ตัว ห้าตัวโอ้ยเต็มเลยนะข้างล่างนะ
โอ้เต็มเลยนั่นน่ะ
อ๋อ
บานบาน
มันมัน ประมงพื้นบ้าน
หน้าตาเนี่ย
วิถีชีวิตชาวบ้าน
ชาวบ้าน
มันมีมาข้างเลยเนาะมันมีข้างเลยเนาะ
เอาแค่ตัวแล้วตัวเราไม่ไม่
ข้างส่วนมากจะอยู่ข้างอ่ะ
เออโอ้แล้วกระเป๋าแล้วนะ เนาะ อะไร เฮ้ย ติดต่อใต้น้ำกำลังออกกำลังดำเอาออก
เออ
อืม ขาวหน่อย
ไม่ว่าด้วย
หินก้อนร่ม ที่ยอใหญ่ไหมแต่พัน สองเมตรถึงไหม ตียอมาหน่อย อ๋อ
ไม่กูไม่อ่ะ ไม่กูมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมาดู ประหลาดประหลาด
ลาลาลา
อืม
กูกูจะมาจากไหน
ประหลาด ตัวเนี้ย โอ้ยเปลี่ยนปลาละทาค่าทาค่า ทาค่าไปเอาเหล็กแหลมให้เขาหน่อย
แต่วันนี้ผักด้วยเหรอ
โอ้ยเนี่ยป่านนี้
ไม่ได้ไม่ก็
<laughs> เออเอาโอเพนนี้เราไปเนาะ เนี่ยป่านนี้อ่ะมีแล้วต้องการในบูนะอ่ะปูชูแหว มันอยู่ในหลุมมันอะ
ใช่ตอนนี้อยู่ในหลุม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
แค่ข้อที่นี่เริ่มปวด
เว้ย
นี่ไงวะ จับหัวบ้านเลย
เออ
ใช่ไหม
เห็นเขาเห็น เห็นปลานิลนะครับ
ที่เหลือ
เว้ยติด ติดตะข่ายแล้วมั้ง
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
ก็จะพอจะเตะขาเลียเหรอ
เออ
เออ ที่ อ่ะจี้เจ้าเลย
เอาแสดงว่ามันก็ต้องโดนถ่ายนะ
มันไม่โดนขายอะดิ
ล้อมไม่ใช่แต่โดน
ล้อมเลยอะแต่มันมันอันนั้นได้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ดิโอ้ดิเออมีอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ดินะ ดูเซียนนะครับเซียน
เก็บเพื่อที่ดีเลย โอ้เดี๋ยวแล้วพี่
โอ้ย จะติดตะข่ายมันแล้วกัน
ฮะ
หลานเลยเปล่าเลยอ๋อไม่เลย
แต่พ่อปลาได้เลย
หลานเลยเหรอ ไม่ก็จะหลานเลยเลยนะ โหพระช่วยยังเหรอ อ๋อ เออดันเนาะ
จริงๆนี่เลยแต่ก็ ในยูระฮะก็ใช้กับตึกแล้ว ตอนบ้านจอดหมดเลย ก็จากเราหมดครับ
กว่าเลยอ่ะ ปึ๊ ก็ปีเลยแล้วจะนะ
แล้วพอเดี๋ยวที่ผู้ผ่านแล้วลูก ฮัลโหลโอเค ได้เขียว จะหูเองค่ะ
<laughs>
ที่ที่
ที่ระบาดนะ
เราจากเราเรา ก็ มามาแต่ว่าที่ผมแก่ได้ที่เราเลย
<laughs> วันนี้คือบนนี้จับเปีย อืม เนี่ยปลานิลได้ไหมอ่ะเนี่ย เนี่ยเป็นเนี่ยคือ ตลาดนะครับโอ้โหตัวเบลอเลย อ่าเราก็เนี่ยปลานิลมา
เราจะดูว่า
อืม
ไหลนะ
เว็บหลานเล่นเล่นไปนะเล่นปลาเนี่ย <laughs> ปลาหลาดเบลอเลยนะ
เออ
เออเนี่ย
โอ้
ปลาปลาหลาดตัวนึงนะ
แท้ของแท้
คือเธอเคลียร์แล้วนะคือเธอเคลียร์ ฮะเธอจะแค่นี้ ว่านะจากเราเราว่า ตอนนี้บ้าน
อ๋อนี่ปลาเนี่ยได้แล้วขาวตรงพื้นมันอ่ะปลาขาวเต็มเลย อืมโอ้หลายตัวแล้ว ขาว
ว่าเดี๋ยวโอ้
อืม อืม
นี่
โอ้เนี่ยปลา
เออเวลาอ่ะ
ปลาลาดปลาลาดโอ้ปลาจริงอย่างนี้ก็บนเนี่ย
ตัวใหญ่เลยนั่นน่ะ
สองตัวเท่ากันเลยตัวนู้น บนเนี่ยโอ้นี่ปลาลาดแม่น้ำเมยเลยนะเนี่ยตอนนี้ ไข่เต็มพุงเนี่ย เดี๋ยวปลานิลตัวใหญ่นะ
ไม่ได้ตัวใหญ่
เนี่ยปลานิลตัวนี้
ลุ้นดูลุ้นดู
ปลาแล้วเนี่ยปลานิล เว้ยโอ้แล้วก็ปีกลานเนาะก็ดื้อ น่าจะอยู่ในโคลนนะปลานิล อืมนี่มานี่นะ บาดเหรอเนี่ยปลานิลเด้อบาดเหรอปลาลี
ระวังหัวด้วยนะ
อืม
โอ้
ว่าเวลา
อืม มาเนี่ย เล็บปลายา เนี่ยเบิกกิโลหรอมา ชิบแรก อ่า เมื่อวานก็ได้ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยขนาดเมื่อวานมาแล้วนะยังได้อยู่นะ ขนาดเมื่อวานมาแล้วรอบนึงวันนี้ยังเยอะอยู่นะ คือปลามันขึ้นลงตลอดแม่น้ำเมยแม่น้ำสายมันยาวอะโอ้ดูขาวเต็มเลยเนาะ
ใช่ที่เราแก่แต่ที่เรา
ดูที่มี รอบ
โอ้ตะขาหลอนตาเนี่ยตะขาโอ้ตะขาล่ะ มาแค่เราแกทำไมล่ะ อืมนาเลยโอ้ดูขาวโพลนเลยนู้นน่ะ โอ้ ของเท่ของเท่ ของเท่ของเท่ เว้ย โอ้ยขาวโพลนเลยครับพี่น้อง โอ้ย
ว่าว่าเราว่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ว่าเลยปลานินบ้าล่ะปลาเลยปลานิน เว้ย
ร้านนี้เรามาปี
โอ้ปลานินเรามาปีนั่นจ้าเนี่ยโอ้แล้วก็ปีกแล้นี่กว่าดืนเนาะ
คนละอีกละ
โอ้แล้วก็ปีกแล้จ้ะนะถ้าปูชูเว้ยปลานินเนี่ย มันมีรูมันนะหลุมมันมีหลุมมันอยู่ไงโอ้
โอ้ดูดู สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอดครับ แม่น้ำเมยครับแม่น้ำเมยโอ้นี่ มาถือจะอะไรจ้ะ อันนี้ออกเลย โอ้ยต่อด้วย
โอ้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  ล้อมล้อมล้อม โอ้โห้
โอ
ยอดจริง
โอ้ โอ้ยประหลาด ปลากระทิงครับแม่น้ำเมยครับ
โอ้สุดยอด
โอ้
คือปกติตัวใหญ่เยอะ
โอ้ยปลานิลหายเลยเว้ย เอามาเลยโอ้ โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอด โอ้ปลาหลาดตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย
เจ็บเลอเลยนะ อ่าโน่นอ๋อเขาต้องคัดปลาออก
โอ้ตะขานั่นนะ อ่ะอ่ะ เออ มีอันเดียวดิกะ
ต้องมีหลายอันว่าถ้าจะตอนนี้ตอนนี้
เออ
วางอ่ะ
เออ
มันซื้อมาอันเท่าไหร่ น่าสนว่ะ
อย่าได้ซื้อกินเถอะ
น่าลอง โอ้ตัวใหญ่เลย
ปลาหลาตัวใหญ่จริงนะ
อืมนี่ไอจีสองตัว โอ้สุดยอดสุดยอด
ตัวนี้น่าจะเป็นไข่นะตัวเนี้ย เนี่ยท้องเนี่ยท้องแล้วนะ
ไข่แน่นอนละไข่เต็มท้องอ่ะ
ไข่เต็มท้องเลย
โอ้ขัดท้อง
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
ยอด โอ้ยป่าด้วยสิ